ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ เก็บไว้กินได้แล้ว วิธีทำก๋วยเตี๋ยวไมโครเวฟนะคะ จะใช้ แป้งข้าวจ้าวหนึ่งถ้วยตวง แป้งมันครึ่งถ้วย แล้วก็น้ำ ต้มสุก ถ้วยครึ่งนะคะ แล้วก็มีถ้วย เราจะใช้ถ้วยแบบไหนก็ได้ สำหรับเอาเข้าไมโครเวฟ แล้วก็น้ำมันสำหรับทานะคะ พอเอาทุกอย่างส่วนผสมทุกอย่าง ใส่อ่างนะคะ แล้วก็คน คนไปเรื่อยๆ จนกว่าเม็ดแป้งมันจะเนียนนะคะ ละลายไปกับน้ำ ก็คนนะคะ จนได้ที่ละ จนแป้งไม่เป็นเม็ดนะคะ เอาละทีนี้เรามาดู ขั้นตอน ต่อไป ทีนี้ขั้นตอนนะคะ เราก็ทาน้ำมัน ชืบ เสร็จแล้วก็คนก่อนนะ ให้แป้งที่มันนอนก้นขึ้นมา แล้วก็ ใส่แป้งหนึ่งช้อน สองช้อนนะคะ ของนี้ฉันเอาสามช้อน หรือใครอยากให้มันเป็นเส้นอ่าใหญ่ๆก็ เอาจานก็ได้นะคะ จากนั้นก็เอาเข้าไมโครเวฟหนึ่งนาที ครบหนึ่งนาทีแล้ว จากนั้นก็หา ที่แซะ เอาน้ำมันทาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆแซะ ร้อน เห็นไหมคะ เราก็ได้แล้ว จากนั้นก็หาจาน มาใส่ไว้ ทำเป็นชั้นเป็นชั้นไปเรื่อยๆนะคะ ชิว เดี๋ยวอันนี้ ดิฉันลอง เอาเป็นจานดู นะคะ เพราะอยากได้อันใหญ่ขึ้นมาหน่อย นะคะ อันนี้ใส่จาน นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ทาน้ำมัน แซะดูแซะดู แก้แวว มันก็ใหญ่กว่าเดิม อ่ะ เราก็ซ้อนกันนะคะ ไปเรื่อยๆ ทำไป สุดท้าย ทำแบบนี้ก็จะได้ประมาณสักสิบเจ็ดสิบแปด ชั้นนะคะ เสร็จแล้วชั้นสุดท้าย เงี้ยวเป็นไงล่ะเป็นไง เห็นไหมคะแค่นี้เราก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ เก็บไว้กินได้แล้วถ้าใครอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็เอาจานใหญ่ขนาดนี้ได้เลยนะคะแต่ดิฉันชอบอันเล็กๆสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าดูซิว่าจะมีอะไรมาทำอีกหรือว่ามีอะไรมาให้ชมอีกสวัสดีค่ะ